ตอนนี้แมคโครก็ทำงานสองคัน
แมคโครสองคัน แมคโครยันมา
โคไม่เบี้ยสองพันเลย บานเลย
แมคโครยันมา สีแดงแล้ว
ข้าวกูยังไม่ได้กินกูว่าจะลงเสร็จกูจะไปกินข้าว
เองมา มาเข้ามาบ้านดูมันจะมีซอยกุ๊กออกเลี้ยวซ้ายมาเข้าบ้านดู เข้าบ้านดูมา ลองเลี้ยวซ้ายมา
ขวา
เลี้ยวซ้ายก่อน
อ๋อ
เข้า ทางว่าน้อยเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ไม่แต่เลี้ยวเข้าซอยนั้นมาเห็นรอยรถเขา
ซอยแรกเลยเด้อมีซอยเดียว
ซอยซอยเดียวใช่ไหมพี่
ใช่
มีซอยเดียวเลย
ไม่รู้ผมเข้ามาซอยซอยเห็นซอยแรกก็ได้ซอยเดียวหรอ
ลุกหมดเลยเหรอ ใช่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  มามา
ซอยทีทีอย่ามานะ
เอ้า
ไปแล้วจะคืบหนึ่งนั่นน่ะ
แล้วลงคืบที่ไหนขยับ
มันโลหน้ามันขยับไปอยู่
จับแล้วนี่ พูดดีไหม
รอรอรถไถคันนั้นที่
อืม
คันนั้นมันดันตูด
ไปรอก่อน ไปก่อนไปก่อน
อันนี้ถึงนะฮะ เข้ามาได้ยังไงไม่รู้ขนาดรถกระบะยัง <laughs> รถกระบะยังเข้าไม่ได้นะ ความสามารถเลยโอ้ล้อ หลัง ลิกเลยครับ
กู้ภัยมาทำอะไร กู้ภัยมากู้รถหรือเปล่า เออก็กู้ชีพชีวิตอันเขาหาตรองทีนะ ยังไงก็เป็นพี่น้องกันนะ ผมจะเป็นกู้ภัยที่อาผมจะเป็นสว่าง แล้วก็ถ่ายเลยนะ
โอ้มิดจีรีสองข้างเลยครับ ทางนี้กับทางนู้น โรน่าด้วย
อันนี้เรียกว่าดินสมองไหม
ดีไซน์
ดินสมอง
ว้า
มันขาดไง มันเก่งกว่าเราไง